คุณผู้ชมครับวันก่อนนะฮะทางสมาชิกวุฒิสภานะครับได้ลงพื้นที่ครับไปที่บ้านหนองกวางนะครับตำบลนายางอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะเพื่อติดตามการบริหารการจัดการน้ำนะครับในพื้นที่การเกษตรโดยรอบนะครับของฝายหลวงประชารัฐห้วยชำเลียครับ
แต่ว่ายังไม่หมดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางสมาชิกวุฒิสภาค่ะ ก็ยังได้ลงพื้นที่นะคะ ติดตามความคืบหน้าค่ะของฝายชุมชนปะแพะค่ะ และฝายน้ำดิบฝายหลวงนะคะตำบลแม่ปะอำเภอเถินค่ะ จังหวัดลำปางบรรยากาศจะเป็นยังไงมีมาให้ชมด้วยค่ะ
พลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนำคณะสมาชิกวุฒิสภาพร้อมพลเอกชยุทธสุวรรณมาศนายดุสิตเขมศักดิ์ชัยสมาชิกวุฒิสภาและอาจารย์เพทายประทุมทองผู้อำนวยการโครงการฝายชุมชนลงพื้นที่ตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปางโดยมีนายชัชวาลฉายาบุตรผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนางสาวตวงรัตน์โลสุนทรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางนายอำเภอเถินหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำชุมชนร่วมให้การต้อนรับและบรรยายสรุปข้อมูลการดำเนินโครงการณบริเวณฝายชุมชนบ้านแม่ปะแพะ โดยพื้นที่ตำบลแม่ปะแพะมักประสบปัญหาภัยแล้งชาวบ้านในชุมชนจึงร่วมใจกันสร้างฝายชุมชนบ้านแม่ปะแพะขึ้นจากโครงไม้ไผ่และทับด้วยคอนกรีตเพิ่มความมั่นคงของฝายเพื่อใช้กักเก็บน้ำในฤดูน้ำมากหรือช่วงที่ฝนตกชุกและเก็บน้ำไว้ในฤดูแล้งซึ่งเป็นปัญหาหลักของชุมชนที่อยู่กับป่าขณะเดียวกันในหมู่บ้านแม่ป่าดอยตำบลแม่ปะก็มีสภาพปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากกว่าสิบปีอาจารย์เพทายปทุมทองผู้อำนวยการโครงการฝายชุมชนได้เข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาโดยทำผนังป้องกันตลิ่งโดยโครงสร้างไม้ไผ่และซีเมนต์ผสมดินเกิดเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงเมื่อขุดลอกตะกอนจากดินแล้วก็สามารถป้องกันน้ำท่วมได้ โอกาสนี้คณะสมาชิกวุฒิสภาได้ติดตามความคืบหน้าโครงการแม่ป่าแพะฝายชุมชนครบวงจรสืบเนื่องมาจากในช่วงที่พายุโนรูเข้าทำให้ถนนน้ำล้นและตลิ่งท้ายฝายพังเกษตรกรต้องเดินทางอ้อมไปทำการเกษตรเป็นระยะทางกว่า สองถึงสาม กิโลเมตรโดยเกษตรกรและชาวบ้านรวมพลังสามัคคีทำโครงสร้างคืนตลิ่งป้องกันน้ำซ้อที่ดินและลำเหมืองและทำถนนน้ำล้นให้สูงขึ้นคืนถนนที่น้ำซ้อขาดนอกจากเกษตรกรจะร่วมด้วยช่วยกันแล้วสมาชิกวุฒิสภายังได้สนับสนุนปูนซีเมนต์ในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ด้วยทำให้เกษตรกรมีถนนที่สามารถสัญจรไปมาและขนผลผลิตทางการเกษตรได้อย่างสะดวกนอกจากนี้ยังได้ซ่อมฝายให้กักเก็บน้ำไว้ใช้ในการเกษตรได้แบบยั่งยืน จากนั้นสมาชิกวุฒิสภาและคณะได้เดินทางต่อไปยังฝายน้ำดิบฝายหลวง ซึ่งตั้งอยู่ในเขตป่าชุมชน บ้านหัวทุ่ง ตำบลแม่ป่า อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ซึ่งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำที่สำคัญ ทำให้เกษตรกรในพื้นที่ลุ่มน้ำแม่ป่า ในพื้นที่ ห้าพัน ไร่ มีน้ำใช้ในการทำเกษตรได้ตลอดทั้งปี ฝายน้ำดิบฝายหลวงยังคงมีน้ำตลอดทั้งปี ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าชุมชน เพราะมีการรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์ และไม่ตัดต้นไม้ทำลายป่า ด้วยกิจกรรมบวชต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ต้นไม้ใหญ่ให้คงอยู่ เมื่อมีป่าก็ยังมีน้ำให้ประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภค และทำการเกษตรต่อไป ปัจจุบันโครงการระบบชลประทานนอกเขตชลประทาน ฝายน้ำดิบฝายหลวง ได้มีการก่อสร้างฝายอีก หก ฝาย จากแก้มลิงไปถึงฝายน้ำดิบ เพื่อการบริหารจัดการน้ำที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยการก่อสร้างจะแบ่งเป็น ห้า ช่วง คือ การทำแก้มลิง ขึ้นโครงสร้างฝายน้ำดิบบริเวณสองข้างตลิ่ง สร้างฝายตั้งแต่สะพานขึ้นมาถึงแก้มลิง สร้างฝายจากน้ำดิบมาถึงแก้มลิง และขุดลอกตะกอนทรายและสร้างฝายดักตะกอนทราย โดยได้รับความร่วมมือจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เป็นอย่างดี
การทำป้องกันตลิ่ง นะครับการกัดเซาะและป้องกันยกระดับตลิ่งให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันน้ำท่วม ก็ปรากฏว่าพี่น้องประชาชนเนี่ย จาก ยี่สิบ กว่าปีนะครับเป็นความหวังที่ลมๆแรงๆนะครับว่าน้ำท่วมน้ำแล้งมีเป็นประจำจากครอบครัวที่เกือบร้อยครอบครัวปัจจุบันเหลือ หกสิบห้า ครอบครัวก็มาแนะนำชุมชนว่าจะทำอย่างไรที่ทำให้ไม่ผิดกฎหมายชุมชนสามารถร่วมแรงร่วมใจกันช่วยเหลือตัวเองได้ก็ทำตลิ่งป้องกันน้ำท่วมได้มาฟังว่าฝนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไร ต้องขนย้ายไหมปรากฏว่าไม่มีน้ำท่วมแล้วแล้วมีการสร้างแก้มลิงด้วยนะครับโดยชาวบ้านเนี่ยลงเงินกันช่วยกันซื้อที่ดินแปลงหนึ่งสามไร่ นะครับมาขุด บ่อเป็นแก้มลิงเพื่อจะกักเก็บน้ำไว้ว่าฤดูแล้งน้ำในลำห้วยไม่มีแล้วเนี่ยจะปล่อยน้ำจากตรงเนี้ย ไปสู่ระบบลำรางของ ทุ่งนานะครับให้มีสามารถเพาะปลูกการเกษตรได้อันนี้เป็นเรื่องน่ายินดี
สำหรับจุดที่สองเนี่ยนะครับก็ จะเข้าไปลึกหน่อยพื้นที่เนี่ยนะครับมีสภาพก็คือตื้นเขินนะครับค่อนข้างมาก นะครับก็เดี๋ยวจะได้ จังหวัดลำปางจะได้มีการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการขออนุญาตใช้พื้นที่ นะครับแล้วก็ขอในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของการขุดลอกหน้าฝายนะครับเพื่อเก็บกักน้ำในช่วงหน้าแล้ง
อบจ.ลำปางเราก็ได้ให้การสนับสนุนเครื่องจักรนะคะมาช่วยขุดช่วยผสมซีเมนต์นะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนซีเมนต์นะคะจากทางสมาชิกวุฒิสภาซึ่งอาจารย์เพทายประทุมทองท่านเป็นผู้ประสานให้นะคะตอนนี้เรามีโครงการที่จะสร้างฝายจำนวนสิบฝายนะคะตลอดลำห้วยแม่ปะเพื่อที่จะได้กักเก็บน้ำไว้ให้กับพี่น้องประชาชนได้มีน้ำทำนาแล้วก็ทำการเกษตรกันค่ะท่านพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรได้ลงพื้นที่มาก็ต้องถือว่าเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเรียกว่ามาช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดีนะคะ
ภูมิใจครับที่มีหน่วยงานราชการระดับสูงๆนะครับได้มาทราบปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนตำบลแม่ปะนะครับว่า พี่น้องประชาชนตำบลแม่ปะเขามีความจริงใจที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็ดีภัยแล้งก็ดีก็ขอเป็นตัวแทนขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
ที่ขอบคุณนักนะเจ้าที่ฮือปุ่นมาที่ทำตรงนี้ทำให้สำเร็จที่นี่มี เจ้านาข้ามไปได้อย่างสบาย
ดีใจสุดๆเลยครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าจะหาหน่วยงานไหนมาช่วยตอนนี้มันมีน้ำจริงๆนะครับ วันหน้าลูกหลานที่ไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศเนี่ยจะต้องกลับมาอยู่กับพ่อกับแม่ อยู่กับลุงกับป้า ครับเพื่อมาทำการเกษตรในชุมชนตำบลแม่ป่านะครับผม
ต่อมาสมาชิกวุฒิสภาและคณะได้เดินทางไปยังโรงเรียนบ้านหัวทุ่งเพื่อพบปะพี่น้องประชาชนโดยได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่างๆของประชาชนในพื้นที่และจะนำไปดำเนินการสนับสนุนและผลักดันตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภาเพื่อประโยชน์ของประชาชนในพื้นที่ต่อไป การแก้ไขปัญหาภัยแล้งและน้ำท่วมที่เกิดขึ้นมีจุดเริ่มต้นจากความสามัคคีกันของชาวบ้านตำบลแม่ปะอำเภอเถินจังหวัดลำปางที่พร้อมร่วมมือร่วมใจกันแก้ปัญหาโดยคณะสมาชิกวุฒิสภาได้ประสานร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนจนนำไปสู่การดำเนินการแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนจนเกิดเป็นผลสัมฤทธิ์ที่ยังประโยชน์สูงสุดให้กับประชาชนในพื้นที่ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืน
เอาละฮะก็แสดงความยินดีนะครับกับชุมชนปะแพะนะครับที่อำเภอเถินด้วยนะครับ